ตอนนี้นะคะเราก็ได้กุญแจมาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะพาทัวร์อพาร์ตเมนต์ที่เราเช่านะคะว่าเป็นยังไงค่ะ ก็ยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ เพราะว่าตอนที่เรามาในรอบนี้นะคะ คือเราก็คือมาดูอพาร์ตเมนต์ที่เราอะทำสัญญาเอาไว้แล้วว่าลักษณะจะเป็นยังไงนะคะ และห้องนั่งเล่นก็จะเชื่อมกับเป็นห้องครัวเลยนะคะ คือเป็นครัวแบบเปิดนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นระเบียงนะคะที่เพิ่งชอบมานั่งอัดวิดีโอนั่นเองค่ะ แล้วมองออกไปนะคะ เขาก็จะมีที่จอดรถให้นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงอากาศร้อน แดดที่นี่ก็จะค่อนข้างจัดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องต่อไปกันนะคะ ห้องซักผ้านั่นเอง ซึ่งเขาก็จะมีทั้งเครื่องซักแล้วก็เครื่องอบมาให้เราเสร็จสรรพเลยนะคะ ซึ่งอพาร์ตเมนต์ในนิวยอร์กอ่ะของพึ่งมันไม่มีนะคะ คือห้องน้ำอ่ะก็ชอบนะ แต่ว่าเสียใจตรงที่ว่ามันเป็นอ่างอาบน้ำ พึ่งหวังว่ามันจะเป็นคล้ายๆกับฝักบัวเนอะ แล้วเราก็สามารถแบบเข้าไปยืนอาบแบบบ้านเราได้เลย แต่ว่าเขาให้มาเป็นแบบอ่างอาบน้ำนะคะ ต่อไปเป็นห้องนอนนะคะ อันนี้ก็คิดว่าเล็กนิดนึงเนาะ แต่ว่าก็น่าจะพอกับเตียงไซส์ที่เพิ่งมีอยู่เนาะ แต่ที่ชอบก็คือจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะเพื่อนๆ คือใหญ่มากเลยนะคะ เราก็เข้ามาอยู่ได้แบบสบายๆเลยนะคะเนี่ย และอันนี้ก็เป็นครัวนะคะ ถ้าเวลาเราเช่าอพาร์ตเมนต์แล้วอะโดยทั่วไปอะเขาก็จะมีเตามาให้นะคะ แล้วก็มีเครื่องอบ รวมไปถึงไมโครเวฟนะคะ แล้วก็ เครื่องล้างจานนะคะ พวกซิงค์แล้วก็ตู้เย็นอะมีให้หมดเลยนะคะ ย้ายเข้ามาอยู่นะคะ ก็ชอบเลยนะคะที่เท็กซัสด้วยอากาศอะมันก็จะคล้ายๆกับเมืองไทยเนาะแค่เจอแจ็คพอตตอนที่เพิ่งย้ายเข้ามานะคะถือว่าเจอหิมะถล่มแต่ว่าหลังจากนั้นอะอากาศมันก็ค่อยๆเริ่มอุ่นขึ้นนะคะ จนณตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะคะ และอพาร์ตเมนต์นี้นะคะ เขาก็ยังมีสระว่ายน้ำนะคะ เปิดให้เราได้ใช้กันด้วยค่ะ แล้วเขาก็มีออฟฟิศนะคะ คล้ายๆกับเป็นที่นั่งเล่นนะทุกคน ให้เรามาใช้กันนะคะ เขาก็จะมีพวกแบบมีเกมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีโต๊ะสนุกนะคะ และที่เพิ่งชอบมากๆเลยนะคะ เขาก็มีฟิตเนสให้เราด้วยค่ะ ซึ่งฟิตเนสเนี้ยเราก็สามารถมาได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะทุกคน จริงๆอ่ะก็ไม่ใช่แบบสายออกกำลังกายเลยนะทุกคนแต่ว่าถ้าเทียบกับค่าเช่าแล้วอ่ะเราก็เครื่องอำนวยความสะดวกที่เขาให้อ่ะถือว่าแบบเฮ้ย เท็กซัสอ่ะเป็นรัฐที่ค่าเช่าอ่ะถือว่าถูกมากเลยนะคะก็คลิปนี้นะคะก็เป็นอีกคลิปหนึ่งเนอะที่ได้เห็นแบบว่าลักษณะอพาร์ตเมนต์ที่เพิ่งอยู่ในเท็กซัสเป็นยังไงนะคะยังไงคลิปหน้าเพิ่งจะพาไปไหนอีกก็ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ